ครับ พอกับช่องคิมหันต์ Channel ครับมื้อนี้มา ล้างบ่อครับบ่อปลาดุก ได้แล้วครับสองตัว ตัวนี้ครับอยู่ในถุงครับ ล้างบ่อหน้าปากอุโมงค์ครับ
หอยบ่
บัดบัดเนี่ยเนี่ยบัด
เอามาก่อนมุกพื้นเนี่ยนะกิ๊กงูเนี่ยนะ
นั่นละ นั่นละ คำหามึง ไปหาหินดู
โอ้โหโอ้โห
หือหือ หือ
ไหนวะ โอ้โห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 
ระวัง ระวังเด้อระวังเด้อ
นั่นนะพิชาข้างล่างพิชาตัวนึงอ่ะ ข้างหน้าตรงนี่นี่ ใต้ไม้อ่ะ
บ่ได้ซ้ำพูดไปทางด่างแล้ว
เฮ้ยนี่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  โอ้
ตัวหนึ่ง เรียกกันโอ้อยู่โคนหินน่ะซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยบ้านไอ้ห้างไม่ได้กินแล้ว
โอ้บ้านไรป่าเว้ยบัดบัดต้องตีนมึงบัดเห็นไหมน่ะโอ้ยป่าเลียนพันตีนน้ำปีท้าบุญอ่ะ
ไหนบ้าง บ้างบ้าง
โอ้ เจ๊เจ๊ใส่นี่ เจ๊ใส่กับปลาปุ่นเลย เออหางมันกระเด็นด้วยตา
ตัวใหญ่บ่ ใหญ่บ่
เท่ากันละ
ตรงขามึงอ่ะ
ฮะ
ขามึงอ่ะ
ข้างไหน ข้างนี้บ่
เออ ไปไปล่างบ่อเดี๋ยวป่าตัวไม้มาลง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะโอ้
เอาถังมาปีชาปีชาถังมา
มาแล้ว โอ้ คนนี้เออ
<laughs> เออ
มาแล้ววะ
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวอีกสองตัว
กี่ตัวแล้ว กี่แล้วก็เมื่อกี้จับไปตัวหนึ่งเหรอ
อันนี้สามนะสี่กับตัวนั้นนะ
ไม่ตายแล้วเหรอ
ตัวที่เราสักได้นะ
นี่นี่มึงหาแถวนี้บ้าน
เนี่ยหาตรงนี้ดิ
นั่นแถวข้างหลังคุณพิชาบ้าน
หาตามโขดหินน่ะ ตามซอกหิน
เก็บไปดิต้ม
แต่วัว
นะ มองนี้มี น้ำไหลหน่อย
อยู่จ้ะ
สามตัวสี่ตัว แต่ได้สี่ตัวเด้เราว่ามีหกเด้
มีลายคนนั้นดิ
ออกออกก็ ยืนฟ้าแล้วขึ้นมือ แล้ววะมันก็ดิ้นอะไร มันก็ไม่วิ่งนะนะวะ
เอานั่นซ่อนมานะ กูกลัวไปงม ซ่อนเราซุปเปอร์ขึ้น
ไม่ต่ำกว่าสองโลแล้วนะ ตัวสามตัวโลแล้วมั้ง แล้วพ่อ นั่นมันก็กิ้งกันนะครับ เออ ก็มาดิ้นนะเว้ย อะไรวะ นี่ก็มานี่มาเฮ้ยนี่ก็มานี่มาเฮ้ยนี่ก็มานี่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
งาน เอ อ อีกตัวหนึ่ง
อะไรวะ มันอยู่ได้ไงวะ
แหมนี่แหมตรงนี้แหม
มา เอาละครับ สี่ตัวห้าตัวแล้ว
มันจังดึงเลยมันปลา
<coughs> มันนอนแล้วมันนอนแล้ว ตรงนั้นยังไม่จับเลย ตรงโขดหิน หินก้อนเล็ก แล้วปลาดุกครับปลาดุกเพิ่นบนไว้ หน้าปากอุโมงค์
จะเอ๋ โอ้ไม่รู้เว้ยเข้ามานี่หมัว ตัวหนึ่งไว้นี่แหละ เลือกเอาตัวเลือกตัวใหญ่เอา ไว้เนี่ยตัวนึงอ่ะช่างไปเลยเอามาล้างก็ได้วะ ไหนไปไหนหมดแล้ว
นี่สามตัวสี่ตัว
เออ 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 ล้างตัวก่อนล้างปลาก่อน โอ้ตัวใหญ่อยู่ นี่สี่ตัวบอกห้าตัวเหรอ
ได้ก็เก็บ
ห้ากับตัวที่เราเอาฉมวกจาก สี่ ห้า
คนล้ำก็พ่อไอ้คนนั้นน่ะ
ไม่ใหญ่วะ
ตายแล้วตัวนี้
เข้ามองเลย
ตายบ่
เลือก เลือกเอาบ่
ในล่างล้างตัวนี้เลย
ตัวไหนวะ
ล้างไม่โอ้มัน
เออนะ
ไม่ล้างก็ได้มั้ง
ตัวไหนวะ ฮะตัวไหนใหญ่วะ
ฮะ ไม่ไม่เอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยบ่
ไม่เอาจะปล่อยปล่อยคืนนี้บ่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่อยู่แล้วเข้าอุโมงค์แล้ว
เข้าหมดแล้วบ่ มึงเอาไปนะ
ฮะ
จะปล่อยยัง ไปกี่นะ เฮ้ยไปบ่
<laughs>
ไป
ทำกินทีเดียวแล้วเอา
นั่นนะเอาไปเอาไป ปล่อยก็ขาย เทใส่แล้วเทใส่เลยโอ้ มึงออกห่า เทใส่นี่มาแล้วคลิปเอาไปน้ำคู่น้ำคู่เลย
หาตัวครับ
เฮ้ย หามเลย
ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่ ประมาณสองกิโล ได้แล้วครับสวัสดีครับ